สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้ไปตัดหญ้ามานะครับ มันก็จะหักนะครับจริงๆแล้วมันก็หักมาหลายรอบแล้วครับแต่ว่าเรา ได้ซ่อมไปนะครับ เอ้ยตัวยุ่งตัวยุ่งถอยไปกันเอาไปทางนู้น ตัวยุ่งนะครับตัวยุ่ง ก็ได้ซ่อมไปนะครับแต่ว่า ก็ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวก็จำเป็นต้อง เปลี่ยนใหม่แล้วครับ จะแกะออกก่อนนะ อันนี้รอยเดิมมันนะครับที่หักนะครับเราก็จะใช้เหล็กนะครับเสียบ เข้าไปในนี้นะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้เพียงแค่ ระยะเวลาหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ เราก็ต้องหาวิธีนะครับ พอดีนึกขึ้นได้นะครับว่ามันมีนะครับมี อีกตัวหนึ่งครับอันนี้ก็ใช้เหล็กเสียบไปก่อนแต่ว่าไม่ไหวแล้ว มันมีอีกตัวนึงซึ่งเป็น4จังหวะนะครับซึ่งเราได้ซ่อมไว้แล้วก็ ไม่ได้ใช้งานครับคือมันใช้งานแล้วมันไม่ดีครับเดี๋ยวก็พังอีกก็เลยไม่ใช้แล้วครับก็เหลือแต่ตัวเครื่องแล้วก็มือจับนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยนตัวนั้นมานะครับ วันนี้ก็หญ้ารกมาก เดี๋ยวไปดูที่ สุสานของเรานะครับ แล้วก็เก็บของไว้เยอะนะของอะไรที่มันเสียนะครับเราก็จะเก็บไว้นะครับเผื่อเป็นสแปร์นะ เวลาเราจะใช้สแปร์นะครับหรือว่าหยิบจับอะไรครับมันก็ จะสะดวกนะครับเอามาซ่อมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่เราเก็บไว้นะครับ ก็ของเก่านะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างที่เราเก็บไว้ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเผื่อเราจะ หยิบจับอะไรขึ้นมานะครับเราก็เอาไปใช้งานได้นะครับ นะครับก็เป็นของเก่านะตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น4จังหวะนะครับ อันนี้เครื่องเรายังใช้งานได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับซ่อมแล้วก็พังแล้วพังอีกนี่ครับก็จะได้มือจับของ4จังหวะมานะ ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนครับซึ่งของเดิมนะครับ4จังหวะตัวนี้ ชุดแกนเพลานะครับแกนเพลาเราก็เอาไปใช้กับ ตัวที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าของเดิมนะครับ มันพังนะครับเกลียวรูด ครับตัวนี้แกนตัวนี้ก็คือของ4จังหวะนะครับพอดีว่าฟันเฟืองมันเท่ากัน ก็เลยต้องเปลี่ยน ก็โอเคครับเดี๋ยว ขอเวลาเปลี่ยนมือจับก่อนนะเดี๋ยวก็จะไปตัดหญ้าต่อนะ ก็ไม่ยากเลยง่ายๆ ครับอันนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอดชุดนี้ออกเรียบร้อยนะ แล้วก็มาแกะ ชุดที่เราจะไปเปลี่ยนนะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ก็ได้ mark แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ สว่านเจาะนะครับเพื่อยึดน็อตนะครับตรงนี้ ครับตอนนี้ก็ได้ทำการเจาะรูไปที่เรียบร้อยนะอันนี้เราก็ ทำการสวมนะครับ ก็ใส่น็อตนะ เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็มาเปลี่ยน ชุดล็อกนะครับ เอา ของเดิมก็หักเหมือนกันนะ ครับหลังจากที่เราแกะแล้วนะครับแกะตัวล็อกออกนะแล้วก็ นำ มือจับนะครับมานะครับมันก็จะหักอย่างนี้ มันใช้งานไม่ได้เราก็จะมา ซ่อมเพื่อใช้งานนะครับ จริงๆแล้วก็ซื้อใหม่ก็ได้ เราก็มาซ่อมกันประหยัดต้นทุนนะ โดยการนี้นำเหล็กนะครับ เราหาได้แค่นี้ก็คือเหล็ก กล่องเล็กๆเนี่ยคือพอจะเสียบตอกเข้าไปได้นะตอก อัดรูเข้าไปได้นะ นี่ก็เจียคมหน่อยนะ ให้เขามนๆหน่อยแล้วก็ตอกเข้าไปได้นะ นี่เตรียมเรียบร้อยเดี๋ยวก็มาตอกกันนะ ที่เราเจีย ปลายนี้เสร็จนะครับเราก็มาสวมดูนะ สวมเสร็จเนี่ย สวมเสร็จแล้วก็เราก็จะต้องเจาะรูยึดตรงนี้นะครับยึดปลาย ก็ง่ายๆครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเจาะรูยึดกันแป๊บนึง หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จนะครับเราก็ยึดน็อตนะครับ อันนี้เราก็ เจาะรูเป็นที่เรียบร้อยนะ เพื่อยึดนะครับเพื่อยึดให้มันอยู่นะ กันมันหลุดอีก ก็ซ่อมกันแบบง่ายๆนะไม่ต้อง มีพิธีอะไรนะ ง่ายครับหลักการง่ายๆก็โดยใช้เหล็กนะครับเหล็กมาดามด้านกลางนะเหล็กมาเสียบใส่ด้านกลางนะครับแล้วก็ล็อก ให้แน่นครับแค่นี้ครับง่ายๆครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ สิ่งที่มีประโยชน์นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็ไปตัดหญ้ากันต่อนะ เรียบร้อย โอเคครับ ใส่ไม่ทันได้ดูเลยกลับด้านอีกแล้ว จะจบคลิปอยู่แล้วเชียว